พาชมนะคะ เสน่ห์ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะคะ อันนี้เสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ นี่คือเสน่ห์จันทร์เขียวมาดูก้านกัน แบบนี้ค่ะทุกคน โอ้โห นี่คือเสน่ห์เสน่ห์จันทร์เขียว แล้วต้นต้นนี้ค่ะเสน่ห์เสน่ห์จันทร์แดง
จันแดงอันนั้นจันแดงโกเมน
เสน่ห์จันทร์แดงโกเมนด้วย
ใช่
อ๋อ เสน่ห์จันทร์แดงโกเมน
สารพัดจันนี่
ใบแบบนี้สารพัดเสน่ห์จันทร์จริงๆ ใบแบบนี้นะคะ อันนี้อันนี้จะออกแบบก้านเป็นสีแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสน่ห์จันทร์แดง
ใบจะออกเป็นหัวใจกลมมันไม่ยาว
ใบจะออกเป็นหัวใจกลม
ใช่จะเป็นกลมๆมันจะไม่แหลม
ไม่แหลม อืม ใบสวยมากเลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือ
เสน่ห์จันทร์ขาว
เสน่ห์จันทร์ขาว อันนี้ที่แบบออกแบบสวยนะ สวยมากเลย เสน่ห์จันทร์ขาว นี่ก็คือก้านก็จะเป็นต้นต้นเขาก็จะออกสีขาวนวลนวล
ขาวกลิ่นหอมอันนี้กลิ่นหอมมาก
กลิ่นหอมด้วยเหรอคะ
ใช่กลิ่นหอมเลยแหละ
หอมคือหอมจาก
หอมจากไอ้ตัวตัวดอกตัวก้านตัวใบนี่หอมหมดถ้าเราหักออกมานะ
อ๋อ เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์ขาวหอม
มันจะหอมแบบ ยังไงล่ะออกส้มๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวลองหัก
อ๋อ หอมมาก
ถ้าจันตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ลูกก็หอม
สวยมากเลยนะคะ แบบสีสวยมาก
แบบโกโกโกเมนนี่ก็หอมแต่ว่ามันจะหอมไม่เหมือนกันนะมันจะหอมเปรี้ยวเลมอนก็มี
อ๋อ เสน่ห์จันทร์มีกลิ่นหอมด้วย โอ้โห
เนี่ยอันนี้จะหอมแบบ หอมแบบฉุนๆแบบเหมือนเหมือนเลมอนนะหน่อย
โอ้ โอ้ยหอมจริงด้วยเนาะ นี่อะหักออกมานะหอม กลิ่นเลมอนจริง
ดอกมัน ถ้าเกสรมันผสมกันมันก็จะกลาย
ๆ อืม หอมมากค่ะ เสน่ห์จันทร์ แล้วก็อันนี้คือ
อันนี้เสน่ห์จันทอง
เสน่ห์จันทอง
จะเป็นกอพุ่มไซส์เล็ก
กอพุ่มไซเล็กเสน่ห์จันทอง
จะไม่จะไม่ใหญ่มากนะมันเป็นกอ
อันนี้เป็นสีทองเลยนะคะ เสน่ห์จันทอง
เหลือแต่จันจันแล้ว เหลือแต่จันประกายดาวยังไม่มี
ต้นนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์สำริด
ใช่ค่ะเป็นสำริด
อย่างต้นนี้ต้นราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเวลา
สำริดนี่ก็แพงนะเป็นพันแล้วนะ
เพราะว่ามันไม่มีมันหายาก
หายาก
ถ้ามันสวยมากเลยค่ะ มันสีแบบเออสำริดเลย อันนี้คือดอกเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนั้นก็ดอกแล้ว
อืมโหสวยมากเลยค่ะ นี่คือเสน่ห์ เสน่ห์จันทร์สำริด
ใช่ตัวสามตัวนี้ต้นบาท
นี่คือเสน่ห์จันทร์นาค
ใช่ค่ะ
เสน่ห์จันทร์นาคนี่ถ้าเราซื้อมาแรกๆนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
แรกๆเหรออันนี้ซื้ออันนี้ถ้าซื้อซื้อเพิ่งซื้อหวัง
นานแล้ว นี่คือเสน่ห์จันทร์นาค
ประมาณตอนนี้อยู่ราคานี่ก็
แล้วแต่ฟอร์มเนาะอย่างเสน่ห์จันทร์
ใช่ค่ะกี่ใบ
อันนี้คือเสน่ห์จันทร์นาค
ใช่ค่ะสามต้นแต่ตัวนี้ตัวนี้นี่คือเสน่ห์จันแดง
เสน่ห์จันทร์นาค
จะแดงสีค้าสีมหาโพธิ์วะวันนั้นที่ซื้อ แดงโบราณแดงโบราณ
แล้วก็ ตัวนี้คือต้นเสน่ห์จันทร์แดง
มันจะต่างกับสำริดตรงที่เออโกเมนตรงที่ว่าใบมันจะแหลมกว่า
ใบเขาจะแหลมอืม
ใช่
เสน่ห์จันทร์แดง
ก้านเขาจะออกแดงไง
ค่ะ
แดงออก
โอ้แดงใช่
สดๆแบบ
สวยมากเลย
ออกส้มๆหน่อย
เสน่ห์จันทร์แดงสำริดเหรอคะอันนี้
ใช่ อันนี้ไม่ใช่เจ็ดปาก
อ๋อไม่ใช่เสน่ห์เสน่ห์จันทร์แดงสวยมากเลยอ่ะสวยจริงๆ
มันก็จะมันจะออกว่าไกลๆเขาจะดูเส้นด้วยว่ามันจะไกลไหม
แล้วก็ ตัวนี้ ดูเส้นด้วยใช่ไหมคะนี่เส้นเส้นที่ตรงใบเขาใช่ไหมคะแต่สวยมากเลยนะตัวต้นนี้ต้นนี้สวยมากเลย
ใช่ ใช่ จะเห็นชัด ใช่พอมัน
นี่คือเสน่ห์จันทร์ขาว
ใช่ ก็จะอยู่ประมาณนี้
สวยมาก
แต่แต่ต้นนี้พิเศษ
เสน่ห์จันทร์ขาวแล้วก็เดี๋ยว
แต่ต้น
มีเสน่ห์จันทร์กลายด้วยใช่ไหมคะ
นี่นี่ค่ะ ใช่ สีมหาโพ
ต้นนี้คือ
ธิ์แต่คือกาย
ต้นนี้เป็นเสน่ห์จันทร์สีมหาโพธิ์แต่ว่ากลาย
กายแล้ว
สวยมากเลยอ่ะแต่ใบ
แต่เพราะว่าซื้อมาเป็นเขียว
ต้นนี้กี่ปีแล้วคะ
ปีครึ่งแล้วเนาะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่งเกือบเกือบสองปีแล้วตอนเนี้ย
โห
เพราะว่าจะกลายออกมาเป็นเหลืองหมด
สวย
แล้วก็ได้ติดด่างขาวมา
มีด่างด้วยเนี่ยโอ้โหสวยมาก
ด่าง ใช่เพราะว่าเขากลายเป็นเส้นๆอย่างนี้
เสน่ห์จันทร์นะ
อุ้ยต้นอ่ะตัวใบออกใหม่มานี่คือเหลืองหมด อันนี้ไอ้ที่ว่าเขียวนี่ใบเก่านะ
และ อ๋อสวยมากเลยค่ะแล้วเวลาเราเราดูแลนี่หมายถึงเราดินอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติไหมคะ
จะจะบอกว่าตอนแรกอะกากมะพร้าว
ค่ะ
ไม่นางไม่งาม ก็เลยเอาดินที่ว่าแบบว่ามันเป็นเหมือนดินที่เหนียวมาใส่
อ๋อ
มันก็เลยดูดูสวยขึ้น
อ๋อ
ใช่มันออกเหนียวเหนียวหน่อยอะดิน
ออกเหนียวเหนียวหน่อย
ดินก้ามปูนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้ใส่กากมะพร้าวเยอะ
ค่ะ ค่ะ โอ
ก็เลยงามเอางามเอา
้ งามมากสวยมากเลยจริงๆ
ใช่
อันนี้เลี้ยงได้สองปีอย่างนี้ฟอร์มขนาดนี้นี่ราคาไปทางไหนคะ
เออ
ไปดาวไหนคะ
เออยังยัง <laughs> ยังไม่ถึงดาวไหนหรอก แต่ว่าพูดถึงมันอยู่ที่ใจรักว่าถ้าเกิดแพงก็
<laughs> ใช่แต่ ชอบอ่ะคนชอบอ่ะนี่ใหญ่มากเลยนะฟอร์มแบบ
ใช่
แต่ละต้นสวยมาก
มันหลายต้นอยู่นะ หนึ่งต้น สองต้น สาม สี่ ห้า ห้าต้น แหน่หนอกำลังออกอีก ห้าต้นนี้ก็ขายโอ้
อืม
เยอะอยู่ราคา
สวยมาก
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าด่างออกมาอย่างนี้อีก
ใคร
เกิดเราลุ้นด่างอีกอะ ถ้าเป็นด่างขาว
ใช่มีด่างด้วยเสน่ห์จันทร์นี่ด่างจริงนะเนี่ย
นี่ดึงด่างขาว เพราะเราสามารถดูใบได้ข้างหลัง
ค่ะ อ่าเนี่ยด่างจริง
ด่าง ถ้าด่างก็ โอ้โห ราคาคงไปเยอะ
ทะลุฟ้าเลย
เยอะอะ ใช่
สวยมากเลยค่ะอันนี้ใครที่ชอบเสน่ห์จันทร์นะคะ
อันนี้แนวเสน่ห์จันทร์ อยู่ในเพลง
ตัวนี้จะเป็นโกเมน
แค่แค่แค่เนี่ยใบมันใหญ่มากก็คือแบบสามารถเนี่ย
ใบใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากใช่สวยมากเลย
อืมมันใหญ่
แต่มีกลิ่นนะต้นนี้กับกลิ่นกับต้นเขาเลย
กลิ่นกลิ่นกับใบกับต้นอ่ะ มันจะมีกลิ่นไม่ไม่เหมือนกันนะแต่ละต้นอ่ะกลิ่นจะฉุนหอม ส่วนมากที่ว่าทั้งเขาเอาไปทำผงพระ
อ๋อโกใช่ไหมเสน่ห์จันทร์วัตถุโบราณใช่ไหมคะ
พวกอ่าวัตถุโบราณอ่าทำผงพระเอาดอกเอาต้นเอาอะไรเอาใบเอานั้นไปไปเป็นส่วนผสมทำผงพระอะไรเงี้ย
อืมเป็นไม้มงคล
ใช่
ปลูกแล้วแบบว่าทั้งสวยด้วยแล้วก็
ใช่เขาก็บอกเสริมสิริมงคลด้วยให้โชค่ด้วยว่ามีแต่อันไหนอันไหนให้โชคบ้างอันไหน
ใช
อย่างเงี้ยประมาณนี้แหละ
เสน่ห์จันทร์ค่ะใครชอบตระกูลเสน่ห์จันทร์นะไปไปหาเลยค่ะตอนนี้สะสมเลย
ใช่ สะสม ใช่
สวยมากเลยค่ะ